ขอบคุณมากๆเลยสนุกสนานกันไปนะคะเมื่อกี้สนุกไหมจ๊ะ คุณพ่อสนุกหรือคุณพ่อง่วง ง่วงอ้าว ขยับหน่อย ใครนั่งหนาว ใครนั่งหนาวต้องวิ่งนะคะต้องลุกขึ้นวิ่ง ก่อนที่หนูจะร้องเพลงเนี่ยเมื่อก่อนนะคะคุณนิวก็บอกว่า ต้องวิ่งก่อนวิ่งแบบว่าย่องๆนะคะให้วอร์มก่อนร้องเพลงวอร์ม คุณพ่อก็ต้องวอร์มนะคะเนี่ยถ้าง่วงเนี่ย หายไหมคะ หายโอเค <laughs> เดี๋ยวจะกลับเมืองกาญแล้วมาเต้นด้วยกันก่อนนะจ๊ะช่วงท้ายๆแล้วนะคะไปเลยจ้า ช่วยร้องหน่อยนะจ๊ะ พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวยทุกเพลง หากเมื่อไรไปดู นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย พี่ลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมและให้หนุ่มงมงวย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่
ค่ะประกาศนะคะท่านเจ้าของรถ
ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวย
หมายเลขทะเบียนหกขอไข่บใบไม้สามแปดหนึ่งสามกทม
อยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอรานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวยช่วยร้องหน่อย
นะคะช่วยมาขยับรถของท่านด้วยนะคะรถ หวานนะคะ หมายเลขทะเบียนหก ขอไข่บใบไม้สาม
หาก
แปดหนึ่งสามนะคะช่วยขยับด่วนนะคะท่านเจ้าของรถเมื่อได้ยินแล้วนะคะขอขยับให้ด้วยนะคะ
พี่ลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู
หกขอไข่บใบไม้สามแปดหนึ่งสามนะคะกรุงเทพ
ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขา
พระมหานครนะคะช่วยมาขยับให้ด้วยด่วนเลยนะคะ
แล้วไปซื้อท่อน้ำตาแล้วเอามาใส่เราร้อง ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
ค่ะพ่อค้าแม่ค้าของเรานะคะเมื่อปิดร้านแล้วก่อนจะนอนนะคะขยะใส่ถุงดำผูกปากให้แน่นหนานะคะแล้วนำออกมาไว้ตรงที่มีถังขยะทุกจุดนะคะห้ามท่านเอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ
อะไรนะคะ ไป ไปดิไปดู
มีถังขยะตั้งอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางหรือว่าทางข้างหน้านะคะถ้ามีถังขยะก็ให้
ไม่ลุกขึ้นมาเต้นเหรอคะสักนิดนึง พี่เขาเตือนอีกแล้ว
นำไปวางไว้ถังขยะทุกจุดเลยนะคะขยะพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านนะท่านที่ปิดร้านแล้วนะคะขยะใส่ถุงดำผูกปากให้ดีนะคะแล้วนำออกมา
ไปจ้า พี่จ้าพี่จ้าพี่ งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่
วางไว้ตรงที่มีถังขยะที่จุนะคะก็ขอให้
ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวย อยากเห็นบ้านเมืองเรืองโอรางคงจะเที่ยวไม่มากเพราะทุกอย่างคนรวย
พ่อค้าแม่ค้าของเรานะคะ ก่อนที่ท่านจะนอนไปเก็บร้านก็เก็บเรื่องขยะไว้ก่อนนะคะใส่ถุงดำให้เรียบร้อยมัดปากให้มิดชิดนะคะแล้วทิ้งออกมาไว้
หากเมื่อไรไปดู นึกว่าเจ้ารู้
ตรงที่
ให้หนูไปด้วย
ถังขยะที่จุเลยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์บอกพ่อค้าแม่ค้าของเราทุกร้านนะคะ
พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไป ดู
ในเรื่องขยะนะคะเราอย่าสะสมไว้หลังร้านเป็นอันขาดนะคะให้
ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโก
นำออกมาวางไว้ที่จุดนะคะตามจุดที่มี
แล้วไปซื้อยกทรงแล้วเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดู
ถังขยะอยู่นะคะเพราะว่ารถขนขยะนั้น
ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู
ก็เข้าไปในงานไม่ได้นะคะต้องวิ่งรอบนอกอย่างเดียวนะคะ
ให้หนูไปด้วยถ้าพี่อีกรอบหนึ่ง
ท่านก็ต้องนำออกมาวางไว้ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ก็ท่านหยิบแล้วก็มาวางตรงที่ถังขยะได้เลยนะคะ ในเรื่องขยะนะคะ ท่านเจ้าของรถเลขทะเบียนหกขอไข่บอใบไม้สามแปดหนึ่งสาม
ขอบคุณ